คุณกลัวอะไร Cleveland เบอร์นั้นนะคือคุณแค่ sweep ไมอามี่ฮีทที่ไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ได้ 4-0 ซีรีส์หนึ่งคุณบอกโหเฮียคลีฟแลนด์เฮียหนาวแล้วว่ะ เนี่ยกลัวแล้วว่ะแม่งเฮีย
ไม่คือไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวที่มัน sweep Heat ได้ผมว่าทุกทีมมันดีพอชนะฮีทอันนี้ผมพูดไม่ผิด
ไม่ผิด
แต่การที่พี่บอกว่าทุกทีมดีพอที่จะชนะ Cleveland เนี่ยผมว่าอันนี้ผิด แต่ถ้าพี่โดน Cleveland ตบเนี่ย ผมว่าต้องใส่ปี๊บไลฟ์เลย เอาปี๊บคุมหัวไม่พอเว้ยต้องเอาถุงดำเนี่ยคุมปี๊บเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไลฟ์
คุณจะเอาอะไรมาตบผม สมัยผมมี RJ มี
ไม่ผม
IQ มี OB เรายังเป็นเด็กๆ มึงยังแพ้กูเลยใน 5 เกมไอ้เหี้ย
แล้วตอนนั้นแคมมันก็ยังเป็นเด็กๆเหมือนกันพี่
เด็กอะไรก็เนี่ยก็มีดอน มีมอฟมี DG แล้ว
โค้ชมันยังเป็นไอ้ JB Bickerstaff อยู่เลยอีเวนโมบลี
โค้ชผมยังเป็นทอมทิบโดอยู่เลย
ทอมทิบโดแล้วทอมทิบโดหรือเปล่าที่พาคุณเข้าชิงสายอ่ะ ครั้งแรกในรอบไม่รู้กี่ร้อยปีอ่ะ
ก็ใช่ไง แล้วเคนนี่แอตกินสันหรือเปล่าที่พาคุณชนะ 64 เกม โอ้ ดีใจมากเลย 64 เกม เอาเว้ยเอาเว้ย
แล้วนิกเคยทำได้หรือเปล่า ชนะ 64 เกมอ่ะ
แต่กูไปตกรอบ 2 แบบโดน upset กูไม่เอา
พูดเหมือนพี่ไม่โดนเพเซอร์จัดมา
กูว่าไม่น่าเกลียดเท่า กูว่าไม่น่าเกลียดเท่าคลีฟแลนด์วันนั้น
ไม่ อะ คือการแพ้เพเซอร์ใครก็แพ้เพเซอร์พี่คลีฟแลนด์มันจะแพ้กี่เกม in 5 หรือ in 6 something พี่แพ้ 7 เกม สุดท้ายแพ้ก็คือแพ้ไป
โอเค โอเค ขอบคุณน้องก้องนะครับสมัคร member เข้ามา
เฮ้ย เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ?